แอนโทนี โรบินส์ นักสร้างพลังชีวิต แอนโทนี โรบินส์เป็นคนที่มีความสุขได้วันละหลายครั้ง ครั้งหนึ่ง เขารู้สึกถึงความสุขที่ไหลอาบไปทั่วทั้งร่าง ขณะกำลังนอนแช่น้ำอยู่ในสปาแห่งหนึ่ง อย่างที่คุณรู้ คนที่ไปสปาส่วนใหญ่จะทำท่าทางเซื่องซึม หลายคนพยายามอย่างหนักที่จะผ่อนคลาย แต่ผมได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตชีวามากๆ ผมถามเธอว่า ทำไมคุณถึงมาสปาล่ะ คุณดูกระปรี้กระเป๋ามากอยู่แล้ว เธอตอบว่า แต่ฉันมีเนื้องอกอยู่ในสมองนะ ผมอุทานว่า จริงเหรอ เธอก็ตอบว่า จริงสิ หมอบอกฉันว่าฉันจะอยู่ได้อีกเพียง9 สัปดาห์เท่านั้น พอเธอพูดจบ ห้องทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ ผมร้องขึ้นมาว่า คุณช่างมีพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คุณทำได้ยังไง ฉันทำได้เพราะฟังเทปของคุณนั่นแหละ เทปที่ผู้หญิงคนนี้พูดถึง คือเทปบันทึกเสียงของแอนโทนีที่บอกเล่าถึงวิธีเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น แอนโทนีทำงานเป็นนักสร้างพลังชีวิตมานานกว่า 30 ปี งานของเขาคือการดึงความสามารถขั้นสูงสุดของมนุษย์ออกมา ตั๋วในการเข้าเรียนแต่ละคอร์สของเขาหากคิดเป็นเงินไทย มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านบาท แอนโทนีมีเรื่องเกี่ยวกับพลังชีวิตของผู้คน อย่างเช่น เรื่องของผู้หญิงในสปาเก็บตุนไว้มากมาย พร้อมที่จะนำมาเล่าเพื่อเรียกแรงบันดาลใจได้ทุกเมื่อ แต่เรื่องที่แอนโทนีเล่าบ่อยที่สุด น่าจะเป็นเรื่องของเขาเอง แอนโทนี โรบินส์ มีชื่อเดิมว่า แอนโทนี เจ มาฮาวริก เกิดเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1960 เขาเติบโตในเขตเสื่อมโทรมของลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา แอนโทนีมีชีวิตวัยเด็กที่กระพร่องกระแพร่ง พ่อและแม่ของเขาหย่ากันตั้งแต่เขาอายุแค่7 ขวบ ภายหลังแอนโทนีได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นโรบินส์ตามพ่อเลี้ยงคนแรก แต่แล้วแม่ก็หย่าและแต่งงานใหม่อีกครั้ง เมื่อแอนโทนีอายุได้ 17 ปี เขาก็มีปากเสียงกับแม่อย่างรุนแรง จนถูกไล่ออกจากบ้าน เขาเริ่มหาเลี้ยงตัวเองด้วยการเป็นภารโรง โดยรับค่าจ้างเพียงสัปดาห์ละ 40 ดอลลาร์ และเลิกเรียนหนังสือตั้งแต่นั้นมา อย่างไรก็ดี เขาเป็นนักอ่านตัวยง และชอบอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองมาก วันหนึ่ง แอนโทนีกำเงิน 35 ดอลลาร์ เพื่อเข้าสมัครอบรมกับจิมรอน นักพูดคนโปรดของเขา หลังจากนั้นไม่นาน แอนโทนีก็เริ่มหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ โดยการเป็นเซลล์ขายตั๋วเพื่อเข้าฟังการอบรมของจิม สมัยนั้น แอนโทนีเชื่อว่าเงินจะซื้อความรักและอิสรภาพได้ เขาใช้เงินที่สะสมไว้ พาแฟนสาวไปท่องเที่ยว ทำให้เงินเก็บหมดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อรู้ตัวอีกครั้ง แอนโทนีพบว่าเขาไม่มีเงินและคนรักอีกต่อไป ชายหนุ่มวัย 19 ปี จึงต้องใช้ชีวิตอย่างสังกตายในห้องพัก ไม่ช้าแอนโทนีก็มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง 38 ปอนด์ หรือประมาณ 17 กิโลกรัม วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งของแอนโทนีมาตามหาเขาถึงห้องพัก เพราะติดต่อเขาทางโทรศัพท์ไม่ได้ แต่เขาไม่กล้าเปิดประตูรับ เพราะความอับอาย แอนโทนีเริ่มรู้ตัวเป็นครั้งแรก ว่าเขาเกลียดตัวเองเหลือเกิน และเขาควรต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อดึงตัวเองออกจากก้นเหว แอนโทนีหยิบสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งและตีเส้นลงไป ด้านหนึ่งเขาเขียนสิ่งที่เขาทนตัวเองไม่ได้อย่างตรงไปตรงมา ที่สำคัญ แทนที่จะเขียนว่า ฉันแค่น้ำหนักเกินเล็กน้อย แอนโทนีกลับเขียนลงไปว่า ฉันอ้วนสุดๆ พุงของฉันใหญ่กว่าชิคาโกเสียอีก เพราะแอนโทนีเชื่อว่าการกระทุ้งความรู้สึกอย่างแรงๆ จะสร้างแรงเหวี่ยงได้มากกว่า และสามารถสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่ง เขาเขียนสิ่งที่ตัวเองปรารถนาลงไป ด้วยการหันมารับประทานผักและผลไม้ และออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเพียง 30 วันเศษๆน้ำหนักส่วนเกินของเขาก็หายไป ต่อมาเขาสมัครเข้าเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมสมอง หรือ NLP จากจอห์น กลินเดอร์ ผู้ก่อตั้งสถาบัน NLP เอง หลังจากนั้นแอนโทนีจึงก้าวไปเป็นผู้ฝึกสอน และค่อยๆ สร้างชื่อเสียงจากการให้คำปรึกษาปัญหาชีวิต ผ่านรายการวิทยุที่ออกอากาศในประเทศแคนาดา ในปีค.ศ. 1983 จอห์นเป็นคนที่จุดประกายให้แอนโทนี นำการลุยไฟมาใช้ในการอบรม โดยแอนโทนีเปรียบไฟเหมือนขีดจำกัดหรือความกลัวของมนุษย์ ซึ่งการลุยไฟจะสร้างความเชื่อมั่นและความฮึกเหิมให้ผู้คนได้มาก อีกทั้งเป็นวิธีที่สร้างความฮือฮาอย่างยิ่ง จิตแพทย์และนักจิตวิทยาจำนวนมากต่อต้านแอนโทนีอย่างหนัก เพราะเขาไม่มีทั้งใบปริญญาและเขายังสอนด้วยวิธีการที่แหวกแนวกว่าจิตแพทย์คนอื่นๆ อย่างไรก็ดี ครั้งหนึ่งเขาทำให้การบำบัดผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคกลัวงู ทุกๆคืนเธอฝันว่ามีงูเลื้อยมาฉกกัดที่ใบหน้าจนตกใจตื่น เธอเข้ารับการปรึกษากับจิตแพทย์ประจำตัวอย่างต่อเนื่องนานถึง7 ปี แต่อาการไม่เคยดีขึ้น แต่ทว่าแอนโทนีใช้เวลาเพียง15 นาทีก็สามารถทำให้ผู้หญิงคนนี้ควบคุมความกลัวของตัวเองได้ เนื่องจากการบำบัดครั้งนั้นเป็นรายการสด ชื่อเสียงของแอนโทนีจึงหอมฟุ้งขจรขจายตั้งแต่นั้น ผู้คนมากมายหลั่งไหลกันมาตีตั๋วเพื่อเข้าฟังการสอนของเขา แต่ละคอร์สผู้คนราว 15,000 คนจะปรบมือ กระโดด กู่ร้องตามคำสั่งของเขา แม้จะดูเหมือนว่าแอนโทนีเก่งกาจในเรื่องการสอนผู้คนให้หันไปใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ตัวแอนโทนีเองกลับไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเลย เขาเคยถูกฟ้องร้องข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ และถูกปรับเป็นจำนวนเงินหลายแสนดอลลาร์ เขาหย่ากับภรรยาคนแรกหลังจากแต่งงานกันมานานถึง15 ปี และแม้จะใส่ใจในเรื่องสุขภาพ แต่แอนโทนีก็มีเนื้องอกในต่อมใต้สมอง ซึ่งทำให้ฮอร์โมนในร่างกายพุ่งสูงกว่าคนปกติ และทำให้เขากลายเป็นชายร่างสูงถึง 201 เซนติเมตร และมีมือที่ใหญ่โตมาก อย่างไรก็ตาม การที่เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งที่มีประวัติชีวิตเช่นนี้ กลับทำให้ผู้คนเข้าใจความหมายของการมีชีวิตอยู่ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น แอนโทนีพูดไว้เสมอว่า ชีวิตเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ตราบใดที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเอง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ตราบนั้นความเลวร้ายใดๆ ก็ไม่มีทางทำร้ายคุณได้ และหัวใจสำคัญที่สุดของชีวิตที่มีความสุข คือการทำตนให้เป็นคนที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ผลงานที่สอดคล้องกับอุดมคติของเขา คือการก่อตั้งมูลนิธิแอนโทนี โรบินส์ขึ้นในปีค.ศ. 1991 เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียน ผู้ต้องขัง คนชรา เป็นต้น ได้รู้จักดึงความเป็นผู้นำในตัวเองออกมาใช้ โครงการของเขาเผยแพร่เข้าไปในโรงเรียน ห้องขัง และศูนย์บริการชุมชน รวมๆแล้วหลายพันแห่งทั่วสหรัฐอเมริกา แอนโทนีเคยกล่าวถึงความสุขในชีวิตของเขาไว้ว่า ถ้าคุณถามผมว่า ผมรวยไหม ผมคงตอบว่าลูกๆ คือคนที่ทำให้ผมรู้สึกร่ำรวย นอกจากนี้เวลาที่ผมเดินออกนอกห้องถ่ายทำจะมีผู้คนราว1 ถึง 2 โหล เดินเข้ามาหาและบอกว่าคุณเปลี่ยนชีวิตฉัน นี่แหละครับ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks